ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับประจำวันที่ 14 เดือน 7 2565 วันพฤหัสบดีนะครับสัปดีแน่นอนเลยนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับผม ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับเวียดนามและไทยนะครับผมก็ ทำปฏิกิริยาให้คนในชาติของตัวเองนั้นได้ตกใจตกอกตกใจครับผมเวียดนามแพ้ไป3-0ให้กับมาเลเซียส่วนไทยก็ไม่น้อยหน้าแพ้ไป2-0ให้กับประเทศลาวนะครับผมก็เป็นที่แน่นอนแล้วจริงๆนะครับว่าไม่มาตามนัดทั้งคู่ทั้งไทยและก็เวียดนามนะครับวันนี้ ยอดยาวีลีกจะพาไปชม และก็เกาะติดสลับประเด็นนี้นะครับผม ว่าสื่อทางเวียดนามจะตีข่าวบอลไทยแล้วก็บอลเวียดนามว่าอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวทางเวียดนามนะครับทางสื่อเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาให้ฟังนะครับนั่นก็คือการเอาจริงเอาจังของประเทศลาวนะครับสสหญิงคนหนึ่งของประเทศลาวนะครับได้เอาเรื่องเกี่ยวกับ กีฬาเกมฟุตบอลเนี่ยเข้าไปประชุมถึงในสภานะครับเดี๋ยวจะมี รายงานเรื่องนี้หรือว่าการพูดคุยเรื่องนี้ว่ายังไงผมจะเอามาให้พี่น้อง แฟนๆของยอดหญ้าวีลีกได้ฟังกันก่อนนะฮะเผื่อบางท่านยังไม่ได้ฟังนะครับดูซิว่าเขาเอาจริงเอาจังแค่ไหนส่วนเราเองประเทศไทยก็ประเมินลาวต่ำไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องนี้กันครับ
ວຽກກິລາ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເປັນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ວ່າມັກຊົມກິລາບານເຕະ ແຕ່ເວລາຊົມຍາມໃດເຮັດໃຫ້ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກຍາມນັ້ນ ໄປແຂ່ງປະເທດໃດກໍບອກວ່າເອົາຕັ້ງແຕ່ປະສົບການມາ ກັບມາກໍບອກວ່າປະສົບການບໍ່ພໍ ແຕ່ໄປເບິ່ງຕົວຈິງແລ້ວມັນບໍ່ແມ່ນ ເດັກນ້ອຍລາວນີ້ບໍ່ທຳມະດາ. ສະໄໝຂ້າພະເຈົ້າເຮັດວຽກຢູ່ສູນກາງຊາວໜຸ່ມ ເປັນຫົວໜ້າກົມເຍົາວະຊົນ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ໜ້າໃຫຍ່ຂຶ້ນວ່າກະດົ້ງນີ້ຄືຊິນ້ອຍໆແຫຼະ. ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນເດັກນ້ອຍລາວຫັ້ນນະ ອາຍຸບໍ່ເກີນ 11 ປີ ໄປເຕະຢູ່ປະເທດໄທນີ້ນະ ກັບມາໄດ້ທີໜຶ່ງ ເບື້ອງໄທຍຸບເລີຍ ພວກອັນຮັບຜິດຊອບຊຸດນັ້ນນະ. ໝາຍຄວາມວ່າເດັກນ້ອຍລາວນີ້ເຊີດຊູກຽດເລີຍ ຮ້ອງເພງຊາດໄດ້ຢ່າງພູມໃຈ. ອັນນັ້ນຫາກວ່າເອົາເດັກນ້ອຍທີ່ມັນເກັ່ງອີ່ຫຼີມາໂຮມກັນອີ່ຫຼີ ຄືທ່ານລັດຖະມົນຕີເວົ້າ ຂ້າພະເຈົ້າຊົມເຊີຍ ເອົາອາຫານໃຫ້ກິນພຽງພໍ ໃຫ້ພັດທະນາເຂົາເຈົ້າໂລດ ໃຫ້ຄັດເລືອກທົ່ວປະເທດນີ້ນະ. ພົນລະເມືອງລາວມີ 7 ລ້ານກວ່າຄົນນີ້ ເດັກນ້ອຍທີ່ຢູ່ໄວອາຍຸກະສຽນທີ່ວ່າເຕະບານເກັ່ງນີ້ ມັນຈັກຄົນ? ເຮົາຊິພັດທະນາອັນໃດກ່ອນ? ຢ່າເອົາແຕ່ປະສົບການມາແລ້ວເສຍງົບປະມານຂອງລັດຖະບານ. ຕົວຢ່າງວ່າ ໜຶ່ງ ໃຫ້ຊື້ເກີບສຳລັບເຕະຢູ່ໃນອັນສະໜາມໃນຮົ່ມ ສະໜາມອັນພື້ນຢາງ ພື້ນອັນຫຍ້າທຽມ ກໍເກີບແບບໜຶ່ງ ສະໜາມຫຍ້າແທ້ກໍເກີບອີກແບບໜຶ່ງ. ສະນັ້ນວ່າເສຍງົບປະມານນີ້ໄປບໍ່ທຳມະດາ. ແຕ່ວ່າບັດມື້ຊິໄປແທ້ໆ ລາຍຊື່ຂອງຜູ້ທີ່ວ່າເກັ່ງບໍ່ມີ ເອົາລາຍຊື່ລູກຫຼານຂອງຜູ້ອື່ນເຂົ້າໄປໃສ່.
ອັນນີ້ຄືອັນຕະລາຍທີ່ສຸດ. ແລ້ວເຮົາຊິພັດທະນາຄົນບໍ່? ເຮົາຊິເອົາປະເທດຊາດບໍ່? ຫຼືເຮົາຈະເອົາບຸກຄົນ ເອົາກຸ່ມຄົນ? ໃຫ້ເຮົາພິຈາລະນາໃຫ້ມັນດີໆວ່າຊິເຮັດແນວໃດ. ເຮົາຈະເປັນປະເທດສີລັງກາບໍ່ໃນອະນາຄົດ? ຂ້າພະເຈົ້າເປັນຫຍັງຄ່ອຍຍົກຂຶ້ນ ເພາະວ່າດຽວນີ້ນີ້ທຸກປະເທດເຂົາຈ້ອງມອງມາເບິ່ງເຮົາ. ອັນເງິນເຟີ້ກໍແມ່ນເຮົາ, ອັນໃດກໍແມ່ນເຮົາ, ສໍ້ລາດບັງຫຼວງ ອີ່ຫຍັງອີ່ຫຍົງຂອງເຮົາເບິດ. ແລະເຮົາຊິເຮັດແນວໃດຕໍ່ກັບບັນຫານີ້? ຂ້າພະເຈົ້າຍົກຂຶ້ນເພື່ອໃຫ້ພິຈາລະນາຮ່ວມກັນວ່າ ລັດຖະບານຄວນຕັດສິນແລ້ວ, ເຖິງເວລາແລ້ວບໍ່ ພວກເຮົາຄວນປະຕິບັດໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບຫຼັກການ ແລະກົດໝາຍທີ່ພວກເຮົາວາງໄວ້. ເຈົ້າ.
ครับผมและนั่นก็คือเสียงของสสหญิงท่านหนึ่งของประเทศลาวนะครับ ที่เขาพยายามที่จะเอาจริงเอาจังนะครับกับเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยอันดับแรกเลยแล้วกันฟุตบอลของลาวนะฮะที่เขาจะเอาจริงเอาจังมากนะครับ เขาอยากให้มีการ เอาตัวนักเตะของทีมชาติลาวเนี่ยพัฒนาอย่างจริงจังนะครับ ให้อาหารเขากินนะครับดีๆ แล้วก็เก็บตัวกันดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไปแข่งมาพอแพ้มาก็ มาบอกว่า ประสบการณ์ยังน้อยไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับ สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนจะไปเตะเนี่ยมันมีคนที่เก่งๆ แล้วก็เอาแบบเด็กเส้นเข้าไปเอาลูกเอาหลานของ กลุ่มนายทุนหรือว่ากลุ่มผู้มีเงินอะไรเงี้ยเข้าไปเล่นแทนที่จะเอาเด็กที่เก่งๆเข้าไป อันนี้เขาก็ ถึงสภาเลยนะครับผมนะฮะอันนี้เขาก็ประมาณว่าเขาอยากจะพัฒนาจริงๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยผมอยากจะให้ท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ ท่านได้พิจารณาสักนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเอาจริงเอาจังเรื่องฟุตบอลนะฮะ เข้าใจว่าท่านก็ทำงานแหละนะฮะก็มีหลายๆอย่างนะครับที่ท่านกำลังทำอยู่ แต่ว่าการ จะพัฒนาจริงๆเนี่ยมันต้องเอา จริงเอาจังจริงๆนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไม่งั้นประเทศไทยเราเนี่ยคงจะผ่านนะครับ จุดที่บอกว่าจะไปเล่นบอลโลกเนี่ยเอาทิ้งไปก่อนนะฮะเอาไปเป็นความฝันไว้ก่อน แต่เอางานหลักๆเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับผม อ่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังข่าวสักข่าวหนึ่งนะฮะที่ทางสื่อ เรนติของเวียดนามนะครับได้ รายงานนะครับ จริงๆแล้วมันมีข่าวเยอะมากนะครับสำหรับเรื่องฟุตบอลไทยกับเวียดนามที่ตกรอบ ไม่ได้เข้าชิงรอบ ชิงชนะเลิศเนี่ยเยอะมาก แต่จะเอามาเป็นบางประเด็นให้พี่น้องชาวแฟนๆของยอดย่าวีลีกได้ฟังนะครับ ประเด็นนี้นะครับสื่อทางเวียดนามเขาบอกว่า U19 เวียดนามและไทยตกรอบเพราะ แพ้เพราะแรงกดดันทางด้านจิตใจนะฮะ สื่อเดนติเวียดนามนะฮะได้รายงานว่าไม่น่าเชื่อว่าระดับ U19 เวียดนามจะแพ้มาเลเซียไป 3 ประตู ความล้มเหลวนั้นเกิดจากปัญหาทางด้านจิตมากขึ้นในบริบทที่เจ้าภาพอินโดนีเซียกดดันการดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง แน่นอนเมื่อเวียดนาม U19 แพ้มาเลเซีย 3-0 เราเปิดเผยจุดอ่อนมากมายตั้งแต่ขั้นตอนประสานการโจมตีจบสกอร์จนไปถึงด่านป้องกันความสามารถในการป้องกัน ครับผมนั่นก็เป็นสื่อเดนติเขาก็พูดประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของเวียดนามเนี่ย ที่มันลดลงหรือว่าอะไรเนี่ยมันมาจากการที่เจ้าภาพอินโดนีเซียพยายามที่จะ สร้างนะครับจิตวิทยาให้เขาเนี่ยล้มเหลวนะฮะในบริบทที่ จะดำเนินคดีมั่งจะฟ้องนู่นฟ้องนี่ทำให้จิตใจของนักเตะเวียดนามเนี่ยฝ่อลงอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะอันนี้สื่อเขาพูดเองนะฮะผมไม่ได้พูดนะฮะประมาณว่า นักเตะ U19 ของเวียดนามเนี่ยก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งทางด้านจิตใจก็ยัง อาจจะ ไม่เข้มแข็งกับเรื่องนี้นะครับ ต่อจากตรงนี้นะครับสื่อเดนตรีของเวียดนามยังได้รายงานว่านะครับยังไม่จบสักทีเดียวนะฮะบอกว่าไม่เพียงแต่ U19 เวียดนามเท่านั้นแม้แต่ U19 ไทยแลนด์ก็ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายคลึงกันนั่นคือผู้เล่นอายุน้อยไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากการดำเนินคดีจากทีมเหย้าหรือว่าทีมเจ้าบ้านอินโดนีเซียก่อนที่ไทยจะแพ้ลาวไป2-0นะฮะอันนี้ก็หาเพื่อนอีกนะสำหรับสื่อเวียดนามนะครับก็รักกันจริงๆนะครับเวียดนามกับไทยเนี่ยโอ้ยชิงก็ชิงด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันสุดยอดครับสุดยอดนะ FC ต่อกันและกันจริงๆนะฮะวันนี้ก็มีข่าวนะครับมาให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรข่าวอะไรก็เดี๋ยวจะมารายงานต่อนะครับยอดยาวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามสวัสดีครับ ก่อนจะจบอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับ เมื่อวานนี้จากที่นั่งดูเกมไทยกับลาวนะครับจริงๆแล้วลาวเนี่ยเล่นดีมากนะครับเมื่อวานนี้ต้องยอมรับเลยแต่นะครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่ดูแล้วสะกิดตามากเลยนะฮะนั่นก็คือนักเตะหรือว่าผู้รักษาประตูของประเทศลาวนะครับน้องเนี่ยไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่จงใจนะฮะแต่ในมุมมองของผมเนี่ยเหมือนน้องจะคอยถ่วงเวลาอยู่ตลอดเวลานะครับเจ็บไม่เจ็บยังไงกูก็ขอได้นอนไปก่อนนะฮะแล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้โดนเต็มที่ก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยคือ พี่ว่าน้องถ้าปรับปรุงเรื่องนี้ได้สักนิดนะฮะ ประเทศเราจะน่าดูยิ่งกว่านี้สำหรับฟุตบอลนะครับอันนี้ฝากถึงน้องด้วยถ้าพี่น้องชาวสปป.ลาวดูอยู่นะครับนะฮะไม่รู้ว่าจะมองอย่างผมหรือเปล่านะครับผม